ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ 23% จาก 100% เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า 30% เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับจะมาทำการอัปเดตแผนแรแผนเด็ดทุกคนหรือว่าแผนแปลกแผนใหม่สัปดาห์ล่าสุดหรือว่าสัปดาห์ปัจจุบันทุกคนก็จะมีแผนรูปแบบไหนกันบ้าง หรือว่าแผนที่ทุกคนตามหานะครับย้ายไปอยู่สโมสรไหนกันบ้างหรือทีมไหนกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ เรามาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันทุกคนก็เริ่มที่อย่างแรกนะครับ เข้ามาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันก่อนเลยแล้วกันนะทุกคนก็สำหรับทีมแรกนะครับ กดมาที่ทวีปของ ยูโรก็ทุกคน แล้วก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาตินะครับ จากนั้นก็กดไปที่ทีมชาติของโปแลนด์ทุกคนหรือว่าทีมชาติของ โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ทุกคนนี่เลยนะครับ เป็นทีมชาติโปแลนด์นะทุกคน และเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วนะครับ ก็กลับไปที่หน้าแรกทุกคนหรือว่าหน้าจัดทีมหรือการจัดแผนของเราเหมือนเดิมตามสเต็ปเดิมเลยนะครับ มาทุกคน และเมื่อถึงหน้านี้นะครับ กดไปที่โค้ชและเปลี่ยนแผนกดไปที่ default นะครับ จะได้หน้าตามาประมาณนี้สำหรับแผนของ 4141 นะทุกคน มีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะผมแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับผมแล้วก็กองกลางยืนกันแน่นมากๆเลยนะครับ มีทั้งกองกลาง DMF ทุกคนสามารถปรับได้ทั้ง DMF และก็ CMF เลยนะครับ แล้วก็มีปีกต่ำซ้ายขวาทุกคนปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้า 1 ตัวนะครับ เป็นแผนที่กองกลางแน่นมากๆทุกคนแล้วก็กองหลังก็แน่นมากๆเลยนะครับ ปิดท้ายด้วย กองหน้าตัวเป้าแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ เป็นแผนที่เหมาะสำหรับการโต้กลับทุกคนหรือว่าการ โยนบอลยาว หรือว่าการเล่นบอลยาวอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ 4141 ของทีมชาติโปแลนด์นะครับ ก็ใครชอบแผนนี้หรือว่าใครที่อยากลองเล่นแผนนี้ก็สามารถไปหามาเล่นกันได้นะครับสำหรับแผนของทีมชาติโปแลนด์นะทุกคน ก็ไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ 4141 อะไรประมาณนี้นะครับ มาดูกันต่อแผนต่อไปกันเลยแล้วกันทุกคนก็มาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะทุกคน เข้ามาที่ user information แล้วก็ Dream Team นะครับ และเมื่อกดเข้ามาก็มาเริ่มทุกคนทำการเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ทุกคนกดไปที่ ทวีปของ เอเชียทุกคนแล้วก็จากนั้นก็กดไปที่ J League 2นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่สโมสรของเซนไดครับทุกคนหรือว่าสโมสรที่ 3 เลยนะครับ และเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมตามสเต็ปทุกคนกลับไปที่หน้าแรกหรือว่าการจัดทีมการจัดแผนของเราเหมือนเดิมนี่นะครับ เนี่ยทุกคนมาที่หน้าแรกนะครับผมก็กดไปที่ game plan นะครับ จากนั้นก็เมื่อถึงหน้านี้นะครับกดไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและก็ default นะทุกคน กดไปเลยนะครับจะได้หน้าตามาประมาณนี้นะทุกคนสำหรับแผนของ 3241 นะทุกคน มีเซนเตอร์แบ็ก3ตัวนะคนกองกลาง 2 ตัวนะครับแล้วก็มีวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับรวมไปถึงกองกลางตัวรุกอีก 2 คนนะครับปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้า 1 คนนี่นะครับเป็นแผน 3-2-4-1 นะทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งแผนที่เปิดโหม่งก็ค่อนข้างดีนะคนแล้วก็ต่อบอลก็ค่อนข้างมันนะครับเพราะว่าตรงกลางมันแน่นมากๆทุกคนรวมไปถึงมีปีกซ้ายปีกขวาเป็นปีกต่ำด้วยนะทุกคน เปิดโหม่งมันแน่นอนนะครับแล้วก็ต่อบอลก็มันแน่นอนเพราะว่ามีทั้งกองกลางตัวรับและก็กองกลางตรงกลางและก็กองกลางตัวรุกนั่นเองนะครับ ก็ใครที่อยากลองเล่นแผนนี้หรือว่าใครที่กำลังตามหาอยู่ก็ไปหามาเล่นกันได้ครับสำหรับสโมสรของเซนไดนั่นเองนะครับ มาดูกันต่อสโมสรต่อไปกันเลยคนก็มาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ทุกคนกดมาที่ทวีปของ เอเชียเหมือนเดิมครับทุกคน แล้วก็กดไปที่ J League 2เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาทุกคนมาหาที่สโมสรของ เนี่ยทุกคน ยามากุชิ FC นะครับและเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมตามสเต็ปเดิมทุกคนก็คือกลับไปที่หน้าแรกนะทุกคนแล้วก็กดไปที่การเปลี่ยนแผนหรือว่าการจัดทีมของเรานี่นะครับ เนี่ยทุกคนและเมื่อถึงหน้านี้นะครับกดไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default นะครับจะได้หน้าตามาประมาณนี้สำหรับแผนของ 4141 เช่นกันนะทุกคน ก็สำหรับแผนนี้นะครับมีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับแล้วก็มี กองกลาง3ตัวนะครับสามารถปรับได้ทั้ง CMF และก็ DMF เลยนะครับ และต่อมาเป็นในส่วนของ วิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาทุกคนปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าอีก1ตัวนะครับก็เป็นแผนของ 4141 นะทุกคน ก็ยืนกันแบบนี้เลยนะครับเป็นแผนที่เหมาะสำหรับสายเปิดโหม่งนะทุกคนเพราะว่ามันมีปีกต่ำซ้ายขวานะครับก็หาปีกต่ำที่เปิดโหม่งดีๆทุกคนหรือว่าสไตล์ของ Cross Specialist นะครับ ก็บอกเลยว่าเหมาะแน่นอนสำหรับแผนนี้นะครับก็ไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับ ไปดูกันต่อแผนต่อไปกันเลยก็ไปกันแบบไวๆเลยเลยกันนะครับก็มาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะทุกคน กดมาที่ Dream Team นะครับ จากนั้นก็รอบนี้ทุกคนกดไปที่ทวีปของ North Central America คนกดมาที่ที่2นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่สโมสรของ เนี่ยคนเลื่อนลงมาเลยนะครับ กดไปที่สโมสรของซานอันโตนิโอ FC นะทุกคน นี่เลยนะครับแล้วก็เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็ตามสเต็ปเดิมทุกคนกดไปที่หน้าแรกหรือว่ากลับไปที่หน้าแรกของเรานะครับแล้วก็กลับไปที่การจัดทีมหรือการจัดแผนของเรานี่นะครับ นี่ทุกคนกดมาที่ game plan นะครับและเมื่อถึงหน้านี้กดไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default นะทุกคน ตามนี้ตามสเต็ปเดิมเลยนะครับจะได้หน้าตามาประมาณนี้สำหรับแผนของ 5-4-1 กันทุกคนก็คล้ายๆกับแผนเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงเป็นกองหลัง 5 ตัวนี่นะครับ มีเซนเตอร์แบ็ก3ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลาง2ตัวทุกคนแล้วก็มีปีกต่ำซ้ายขวาปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้า1ตัวนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแผนหลัง 5 ที่คล้ายๆกับแผนเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้คือเป็นแผนหลัง 5 นะทุกคน ก็มีใครอยากลองเล่นแผนนี้กันบ้างหรือว่ามีใครชอบแผนนี้กันบ้างก็ไปหามาเล่นกันได้นะครับเกมรับแน่นแน่นอนคนเลยก็เปิดโหม่งก็มันแน่นอนนะครับสำหรับแผนของ 5-4-1 ตามนี้เลยนะครับ ก็ใครที่อยากลองเล่นหรือว่าใครที่กำลังตามหาอยู่ก็อย่าลืมไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับสโมสรอันโตนิโอ FC นะทุกคนตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็สามารถปรับได้ทั้ง CMF แล้วก็ DMF เลยนะครับสำหรับกองกลางนะทุกคนถ้าปรับเป็น DMF ทุกคนจะกลายเป็น 5221 นะครับแต่ว่าถ้าเป็น CMF ก็คือจะเป็น 541 นั่นเองนะครับ ประมาณนี้คนสำหรับแผนนี้ก็ไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับ ไปต่อกันแบบไวๆทุกคนมาที่สโมสรต่อไปกันเลยแล้วกันนะทุกคนก็มาที่การเปลี่ยนสโมสรหรือว่าการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมครับกดเข้ามาที่ดีมทีมทุกคนแล้วก็รอบนี้นะครับ ไปที่ทวีปของยูโรก็ทุกคนแล้วก็เลื่อนลงมาที่ ลีกวันยูเบเอสทุกคนหรือว่าลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาทุกคนกดไปที่สโมสรของ นี่ทุกคนเป็นสโมสรของ Angel SCO นะทุกคนตามนี้เลยนะครับเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็กลับไปที่หน้าแรกคนหรือว่ากลับไปที่การจัดทีมหรือการจัดแผนของเราตาม step เดิมเลยครับ มาทุกคนที่หน้าแรกนะครับแล้วก็กดไปที่ game plan ของเรานะทุกคน ตามนี้เลยนะครับแล้วก็เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วนะครับกดไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default ทุกคนจะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ 5-3-2 นะทุกคน ก็เป็นแผนหลัง 5 เหมือนกันนะครับมีกองหลังเซนเตอร์แบ็ก3ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับ กองกลางตัวรับ1ตัวคนแล้วก็กองกลางตัวรุกนะครับสามารถปรับได้ทั้ง AMF และก็ CMF เลยด้วยกันนะทุกคนแล้วก็ปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าอีก2ตัวนะครับ อันนี้คือแผน 5122 คนหรือว่า 532 นี่นะครับถ้าเราปรับเป็น CMF ทุกคนจะกลายเป็นแผน 532 นะครับแต่ว่าถ้าเราปรับเป็น AMF หรือว่ากองกลางตัวรุกทุกคนจะกลายเป็นแผน 5122 ทันทีนะครับก็มีใครอยากลองเล่นแผนนี้กันบ้างหรือว่ามีใครกำลังตามหาแผนนี้กันอยู่บ้างก็ไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ 5122 หรือว่า 532 นั่นเองนะครับ ไปดูต่อแผนต่อไปกันเลยแล้วกันทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับกดเข้ามาที่ดีมทีมกันทุกคน แล้วก็จะอยู่หน้านี้นะครับให้ทำการกดไปที่ทวีปของ North Central America คนก็กดไปที่อันที่2เหมือนเดิมนะครับจากนั้นก็เลื่อนลงมาที่สโมสรนี้ทุกคนสโมสรของ Republic นะทุกคน เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็กลับไปที่หน้าแรกทุกคนหรือว่าการจัดทีมการจัดแผนของเราเหมือนเดิมตาม step เดิมทุกอย่างเลยนะครับ กดไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default คนจะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ 3-4-3 นะทุกคนหรือว่า 3-2-2-3 แผนปราบ meta ในภาคที่แล้วนะทุกคน มีเซนเตอร์แบ็ก3ตัวนะครับผมแล้วก็กองกลาง2ตัวนะครับสามารถปรับได้ทั้ง CMF และก็ DMF เลยนะครับ ต่อมาเป็นปีกต่ำซ้ายขวาเป็นคนกองหน้าตัวต่ำ2ตัวนะครับปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าอีก1ตัวนะครับทุกคน เป็นแผน 3-4-3 หรือว่าแผนของ 3-2-2-3 นะทุกคนหรือว่าเป็นแผนของปราบ meta ในส่วนของภาคที่แล้วหรือว่าภาคของ PES 2021 นะครับก็มีใครชอบเล่นกันบ้างหรือว่ามีใครอยากลองเล่นกันบ้างก็ไปหาเล่นกันได้นะครับสำหรับแผนนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปดูต่อแผนต่อไปกันต่อทุกคนมากันแบบไวๆเลยเลยกันนะครับ กดเข้ามาที่ Extra คนการเปลี่ยนทีมหรือการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับเข้ามาที่ Extra แล้วก็ User Information แล้วก็ Dream Team นะทุกคน จากนั้นก็เหมือนเดิมตามสเต็ปคนกดไปที่การเปลี่ยนทีมและการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ทุกคนกดไปที่ทวีปของ เอเชียกันเหมือนเดิมนะครับทุกคนแล้วก็กดเข้ามาที่ J League 2นะครับปิดท้ายด้วยสโมสรสุดท้ายของ J League 2เลยนะครับ และเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็กลับไปที่หน้าแรกกันเหมือนเดิมทุกคน กลับมาที่การจัดทีมหรือการจัดแผนของเราเหมือนเดิมนะครับ และเมื่อถึงหน้านี้ทุกคนกดไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default นะครับจะได้หน้าตามาประมาณนี้สำหรับแผนของ 3-4-3 นะทุกคน ก็มีเซนเตอร์แบ็ก3ตัวนะครับมีกองกลาง2ตัวทุกคนแล้วก็มีปีกต่ำซ้ายขวานะครับรวมไปถึงปีกสูงซ้ายขวาด้วยทุกคนปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าอีก1ตัวนะครับ ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับแผนของ 3-4-3 ทุกคนก็ใครชอบไปหามาเล่นกันได้เลยครับ ไปดูต่อแผนต่อไปกันทุกคนก็มาหลายแผนหน่อยเลยกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนก็มาจัดเต็มให้เลยแล้วกันนะครับ รอบนี้ทุกคนกดไปที่ทวีปของ เซาท์อเมริกาทุกคนเลยก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาตินะครับกดไปที่ทีมชาติของปารากวัยทัวร์นี้ก็คือบอกเลยว่าเป็นแผนฮิตแผนที่ใครหลายคนฮิตกันมากๆเลยนะครับสำหรับแผนนี้ทุกคนก็กลับมาที่หน้าแรกหรือว่าการจัดทีมการจัดแผนของเราเหมือนเดิมนะครับ มาทุกคนกดเข้ามาที่ หน้าแรกเหมือนเดิมหรือว่า eFootball World นะครับกลับไปที่เกมแผนครับทุกคนจากนั้นก็กดไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ default นะครับได้หน้าตามาประมาณนี้สำหรับแผนของ 4132 นะทุกคน ก็เป็นแผนที่ใครหลายคนฮิตกันมากๆครับมีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับ กองกลางตัวรับสามารถปรับได้ทั้ง DMF และก็ CMF เลยนะครับแล้วก็ต่อด้วยกองกลางตัวรุกปรับเป็น AMF และก็ CMF ได้ด้วยนะครับ ต่อมาปีกต่ำซ้ายขวาทุกคนปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าอีก2ตัวนะครับเป็นแผนที่ใครหลายคนฮิตกันมากๆและคนพวก rank สูงๆชอบเล่นกันมากๆเลยครับสำหรับแผนนี้แผนของ 4132 นะครับ ต่อมาแผนสุดท้ายของคลิปนี้ทุกคนมาดูกันต่อเลยเลยกันนะครับ กดเข้ามาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมทุกคนกดไปที่ยุโรปนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาติครับทุกคน จากนั้นก็กดไปที่ทีมชาติของสวีเดนนะครับหรือว่าทีมชาติของ สลาตันอิบราฮิโมวิชนะทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็กลับมาที่การจัดทีมหรือการจัดแผนของเราทุกคนกดไปที่ default นะครับได้หน้าตามาประมาณนี้สำหรับแผนของ 4-4-2 นะทุกคน ก็สำหรับแผนนี้นะครับก็คล้ายๆกับ 4-2-4 นะครับแต่ว่ามันเป็นปีกต่ำนะทุกคนสำหรับ 4-2-4 ก็คือจะเป็นปีกสูงนะครับแต่ว่าอันนี้คือมันเป็นปีกต่ำนะทุกคนเป็นแผนของ 4-4-2 หรือว่า 4-2-2-2 นะทุกคน ก็มีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาทุกคนกองกลาง2ตัวแล้วก็มีปีกซ้ายปีกขวาเป็นปีกต่ำนะทุกคนแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีก2ตัวนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับคลิปนี้หรือว่าแผนแรกต่างๆใหม่ล่าสุดที่มาทำการนำเสนอและก็แนะนำให้นะครับทุกคนก็ชอบแผนไหนกันอยู่บ้างหรือว่ารอแผนไหนกันอยู่บ้างอยากให้แผนไหนกลับมาในเกมกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า 30% เลยนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
Brings it forward.